ครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผมในช่องของ KengNokkalaruralway นะครับท่านผู้ชม วันนี้ไอ้เก่งได้ปาท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดตอนกลางวันครับผม เนี่ยเบ็ดที่ไอ้เก่งทำนะครับผมชุดนี้คือชุดที่ไอ้เก่งเหลาแล้วก็มัดค้างล่าสุดนะฮะมีจำนวน24คันนะครับผมท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป เริ่มใส่การใส่เลยนะครับผมไปครับ เดี๋ยวที่ไอ้เก่งใจวันนี้นะครับผมนั่นก็คือไส้เดือนครับท่านผู้ชม หาง่ายนะครับผม ขุดง่ายๆแถวแถวข้างบ้านเลยนะครับไส้เดือน ครั้งแรกเราจะใส่ในน้ำนะครับผม เก่งจะตอกไว้ตรงนี้นะครับผม ไปครับไปหลังต่อไปแล้วครับผม หมายนี้ไอ้เก่งเคยมาใส่นะครับผมที่ ไอ้เก่งมาใส่กับท่านนายพรานนะครับผมแล้วก็ ไอ้ได้ปลาบู่กลับไปนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ ใส่เบ็ดตอนกลางวันนะครับ เรามาลุ้นชมกันครับผมว่า24คันของเรานั้น ถึงช่วงเย็นนั้นเรา หมานก็ครับผม ใส่เบ็ดกลางวันครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับท่านผู้ชม หลังจากที่ใส่ก็เมื่อคืนนะครับผม มาใส่เมื่อวันห้องนะครับ นะครับผมไปหลังต่อไปเลย หลังต่อไปเลยครับผม ครับท่านผู้ชม ตางหลังไอ้เก่งนี่เฮาบ่สามารถที่จะไปได้นะครับผม มันเป็นป่าหญ้าจียอบนะครับผม หรือว่าไอ้มายาลาบนะครับผม เดี๋ยวเฮาจะลง เฮาจะอ้อมแล้วไปฝั่งปู๊นนะครับผม เฮาจะใส่ไฟฝั่งปู๊นนะฮะ ตอนนี้เหลือนี่เก้าตั๋วครับผม เหลือเก้าคันครับผม ไปต่อแล้วครับท่านผู้ชม ไปครับ บรรยากาศช่วงกลางวันมันก็จะเสียหน่อยนะครับผม มันก็จะฮ้อนๆ หน่อยนะครับผม แต่ก็โอเคอยู่ มันบ่หวาดเสียวเท่าใดนะครับผม มาตอนกลางวัน ไปครับ ต่อไปแล้วครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาใส่เบ็ดของเฮาครบแล้วครับผม 22 ตั๋วนะครับ ต่อไปก็รอยามครับผม กิ๋นน้ำก่อนครับ มาทางนี้จะจีๆ กิ๋นน้ำไปก่อนนี่เด้อ จบต่อกั๋น มันจกไปลาบกั๋น ปานปลากั๋นพ่อง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผม ที่มาใส่เบ็ดกล่องเมื่อวานนะครับ ลองดูฮะ ว่ามันจะหมานประมาณนะครับผม นี่ นี่ได้แล้ว นี่ครับ หมูหมานแล้ว นี่ ตัวแล้วครับผม เฮ้ย โอเคครับผม พอได้อยู่ พอได้ตำน้ำพริกครับ ไอ้หลิมน้อยครับผม เกขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม ปลาหลิมน้อย โอ้ ลื่นลึกครับ ลื่นเยอะมาก ไกลมาก นี่ครับท่านผู้ชม ได้ปลาบู่หนึ่งตัวแล้วครับผม หมานพอได้นะครับผม ลงตาข้องแล้วครับ ใส่เบ็ดไว้ก่อนนะครับผม ใส่เหยื่อก่อน โอเคครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งมาใจ๊รอบแรกนะครับผม ได้ไอ้ปลาบู่ไปตั๋วหนึ่งครับผม แต่เจ๊าได้ไอ้ปลาหลิมน้อยไปตั๋วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็คือนั่งรอครับ เราจะรอถึงประมาณสัก 6 โมงถึง 6 โมงครึ่งนะครับผม 1 ชั่วโมงเราจะเปลี่ยนเหยื่อหนึ่งครั้งนะครับ จะเติมเหยื่อหนึ่งครั้งนะครับผม ตอนนี้ติดครับท่านผู้ชม ดูฮะ <laughs> โอ้ย ติดแล้วก็ตายเลยนะครับนะ ตัวน้อยเดียว โอ้ย ตายแซบนะครับ ดูฮะ โอ้ย ตายแซบครับ เปลี่ยนเหยื่อครับผม สำหรับเบ็ดที่ไอ้เก่งใส่นะครับผม ตอนนี้ไอ้เก่งได้แท่งเหยื่อเสร็จเรียบร้อยทั้ง 22 หลัง 22 หลังนะครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ไอ้เก่งได้ป๋าไปสามตัวครับ ตอนนี้ใส่ตั้งแต่ตอนเที่ยงมานะครับผม ได้ป๋าไปสามตัวฮะ ได้ป๋าหลิมสองตัวครับผม แล้วก็ได้ป๋าบู่ไปหนึ่งตัวนะฮะ แล้วไอ้เก่งใส่เหยื่อทั้ง 22 ตัวทิ้งไว้นะครับผม แล้ววันพรุ่งนี้เช้าเฮามาใจ๊ด้วยกันครับท่านผู้ชม ถ้าฝนบ่ตกเฮาอาจจะมาตอนกลางคืนนะครับผม ถ้าฝนตกเฮามาเจอกันวันพรุ่งนี้เช้าครับผมท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ไปครับ กลับบ้านกันครับท่านผู้ชม คันขนาด สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกับไอ้เก่งแหมแล้วนะครับผม นี่เมื่อเจ๊านี้ไอ้เก่งปาท่านผู้ชมมาใจ๊เบ็ดที่เฮาได้ใส่ไว้นะครับผม จำนวน 24 หลังนะครับ ไปครับท่านผู้ชม เฮาไปลุ้นกันฮะว่ามันจะโดนก่อนะ โอ้ หลังแรก ตี๋เหยื่อจนหมดแล้วครับ ไปครับ ไปหลังต่อไปแล้วครับผม ครับผม จำนวนเจ็ดหลังนะฮะ เจ็ดหลังนะครับผม แตกป๋าบู่ไปตัวเดียวครับผม <laughs> ท่านผู้ชม แต่เก้เก่งก็ลืมกดถ่ายนะครับ โดนป๋าบู่ไปตัวหนึ่ง ดูบรรยากาศด้านหลังฮะ มีหมอกขึ้นนะครับผม จากหนองน้ำ เจ๊านี้จะได้ก่อครับ นี่ตัวใหญ่ครับเปิ้น ได้ป๋าบู่ไปตวงนะครับ นี่ก็ฟ้าวมาฮะ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับการใจ๊เบ็ดของเราเช้านี้ ไอ้เก่งได้ป๋าบู่น้อยตัวเดียวนะครับผม เก่งคิดว่าถ้ามันบ่ต๋ายเดี๋ยวไอ้เก่งจะปล่อยนะครับ ได้ตัวเดียวครับ แล้วก็แต่ว่าได้ป๋าหลิมไปตวงนะครับ แล้วก็ป๋าบู่ไปสองนะครับ สรุปคือแตกสี่ครับท่านผู้ชม นะฮะ แตกสี่ครับผม แต่เดี๋ยวดูฮะ ถ้ามันบ่ต๋ายเดี๋ยวไอ้เก่งปล่อยมันไปครับ โอ้ ต๋ายแล้วครับผม ไปครับ เอาไปต๋ำน้ำพริก เปาะกับเจ้าหมูมันนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ไอ้เก่งขออนุญาตลาทุกๆท่านนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านไปนะครับผม ไว้รอบหน้าเฮามาแก้ตั๋วใหม่นะครับ รอบนี้ 24 หลังครับผม ได้ป๋าไปสี่ตั๋วครับ สำหรับคลิปนี้ ไอ้เก่งขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะครับผม รอบหน้าเฮามาแก้ตัวกันใหม่ครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับผม ไปครับท่านผู้ชม กลับบ้านครับผม ไว้แก้ตัวใหม่ครับ